ไล่สด
สวัสดีค่ะ บ้านแสงทองฟินแลนด์ยินดีต้อนรับบอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
สวีรัตครับสวีรัตสวัสดีครับผม
พี่น้องมาหอดกับกินโลดมาหอดกับหิวโลดก็ได้ล่ะเบิ่งแนวอยากแนวกินซะก่อนคุณน่ะ
มาคนละขั้นไหม นี่ไหม
มาคนละขั้น
บ่มาจะไหนคือมารบกวนเจ้าบ้านเพิ่นครับแท้ คือบ่ยันไออยากไอ ผ่านมา3-4จังหวัดผ่านมาได้จังได
ยังคือบ่จอดกิน
ว่าสิจอดกินคนบอกว่าอันอยู่ในไหนสุพรรณวางสี่ละ
วางแดด
โอ้ยแต่ อยากกินข้าวหลายเด้อแมวสมอพะนาง
เออ
เอินแพ้วพ้าวซื้อไก่ได้ไปบักหลายโตพะนะมา ย่านไก่เพิ่นมาเหมิด
เฮานี่จอดกินอยู่เสรภูมิได้สร้างเนาะอันนี้ยายแหลมเนาะเฮาจอดกินแถวเสรภูมิเนาะยายมารบกวนเจ้าบ้านเพิ่นกะกะว่าเออสิกินก็กินยามแลงซะบ่ได้เปลืองเพิ่นหลายครับ
พอดีอันหมู่บ้านนี่ไก่เป็นฮาอยู่ในบ้านเลยเอามาให้ กำลังจิบอกกำลังจิตัง
นั่งอันนี้
เพิ่นมาครับการใช้ ได้ยินแต่ว่าไอ้น้องตุ้ยบ่น้องตุ้ยน้องเคสบ่ฟังว่าอันนั้นพี่โจพอดีอัน เพิ่นพอดีอันนั้นพอดีอาหารมันแต่ว่ามีลูกทีมพี่โจเพิ่นมากินข้าวมานะเพิ่นมาขอกินข้าวมานะบ่ยันเฮาอยากอายจักเม็ดเลย
อย่าไปฟัง
มาว่าจะได้มาถามกินข้าวโอ้ย
ใจก็ซื้อเสียงเรียกน้ำเรา
บักปุก
แม่อสม
ไปอสมปุกลูก
หรือว่างูมักเอิ้นว่าอีอส
เพิ่นบอกว่ารอบนี้ถ้าคนแตก20,000เพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อ
แต่งงาน
นี่หมอนี่ถ้วยนะ
เจ้าสาว
สิว่าจังได๋
แต่งงานก็ไม่ยิ่งเลย
เอาเมียซะ
เอาเมียตัว เอาเมียตัวไปอยู่ทางบอกว่าแล้วดิ
เอากินซะแม่กินซะ
ไปยังกอบบอกเอาเมียลูกหนีเลย
เอาเมียยังหนีเลย
หมอแม่ก็ได้ลูกหนีไปเอาเข่า
มาหันเจซี่ไปหันตัวมาหันเห็นบ่เล่ากับมันนี่ทุกเสาร์เนาะ
อ่ะเละบางเสาก็บ่ได้มากเพราะว่างานเราหลาย
โอ้ยงานเราเขามี30มือแล้ว35มือเหมือนแม่เจซี่ไหม
ลาบเบียร์
เขาก็กินเฮือนเขายังจูตับ
มือแรกครับพ่อกันอยู่แมวล่าพาเพื่อน
แมวล่าพา
แมวล่าสัญจร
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 มาบ้านแสงทองพิเลตอนนี้ ทีมงานเครื่องเสียงเขากำลังเตรียมฟืนเตรียมไฟ
มือกล้องสายซุ่มเฮาออกมาตะบันนะครับพกมาตะบันครับอาจารย์แม็กกี้
กล้องอยู่นี่ก็หลายหลายดอกอุปกรณ์หลายอยู่
โอ้
มันสั่งเพิ่นมาอยู่แล้วเนี่ยก็เลยถิบไปซื้อ
ภาพพี่น้องเมืองดาราเนี่ย
ใส่มาพี่มาพี่
เออ
ดาราเนี่ย
แล้วมันเฮาร้อน
เอฟซีเป็นไงแหลมตัวนี้วิบัติพี่แลนเป็นเอฟซีผู้นั้นย่าแหลม
เพิ่นกินดิบบ่ได้นี่เพิ่นมาต้องขวยเพิ่น
คือกันบ่
พี่เป็นน้อง
เป็นพี่เป็นน้องกันบ่คือกันแล้ว
คือกันนี่แม่นบ่
พี่น้องกัน จ้าพี่น้องกัน
เขาแสดงก็คือ
พ่อกับเสียอีหลีเด้อ
ถือปากมันไปในไป
โอ้ยเนาะ
ตะกี้นั่นแพ้วภาพเป็น FC แม่แหลมเด้ อาจำได้อันเที่ยงกันกับอันย่าจันซีนั่น
คือบ่บอกเลยเด็ก
แม่แซมหลี
ยางพันใดตะกี้
ก็ยังไม่แซ่บมี
แม่ซี่แหลม อีปานฮะ เอา
ที่ฟังคักเนาะ
กูอีปาน เอากูกับปานด้วยกัน
ของยูทูบเบอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปานแหลม
เอิ้นนี่กูได้ตัว
เออนี่กูได้โอ้กูชื่ม
สิ่งเด้
จำได้เบิร์ดเป็นตลกเสียงอีสานตะกี้ยายจืนยายแหลมยายโยงสิชื่อได้เบิร์ดอันข้ามเบาข้ามจานี่
เอายายแหลมมันยังอยู่บ่
ฮะ
ยายแหลมมันยังอยู่บ่
โอ้ยเราไปแล้ว
ยังจะยง
ตั้งแต่ยายโยงกับจัน
ดีๆแม่พ่อครับฝากเงินมา1,000
สวัสดีค่ะ FC ฝากมาไล่มาให้ละ1,000
มาได้ต่างหานอยู่
บอสเนี่ยตั้งห้างตั้งหยังอยู่เอฝากมาให้ละจะเป็นโผล่เป็นโพ่ เมื่อนี่กะ
มามาครบชุดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย็นนี้ได้เห็นหน้าค่ะตา
กินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องลาบงัวลาบหยัง ลาบงัว กินอยู่พอกินเวลามือกัน กินน้ำกินน้ำพอนี่ละเอ้า
สุดยอดของความสุดยอดต้มไก่ไต้กลม มีหอดลาบปิ้งนะครับผมปันกินได้ไหมสดไหม
กินได้ไหมฮะอาหารอีสานถนัดไหม
โอ้ยเบิ่งหนาหนูก่อนนะจังถามว่าอาหารอีสานกินได้บ่กินได้หอหลับเท่าไม่ได้
ทานไม่ได้เนาะ
จับจับจับ
ไม่ได้แขกกันได้
ยังขาดเซ็ตผ่าหรอกค่ะ
แค่เบิ้งก็ซื้อกับอิ่มเลยดิ
ต้มไก่
เด้อคุยเด้อ
มันซึ่งตอนไปที่ไก่ไปก็เห็นบ้านเขาเนี่ย
เจ้าคือว่าไทย
ประตูเข้าบ้านในห้อง
ไก่แบบนี้
เติมพลังก่อน
แต่ก่อนกินได้ค่ะแต่ว่า มีปัญหาเรื่อง
คลิปนี้ขออนุญาตถาม
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันกินไม่ได้ กินแล้วแน่นเจ๊จุกเสียดแล้วนอนบ่ได้เลยกินเลย
ชาตินี้ที่รัก
เราครงคุณแล้ว
โครงสิโครงค่ะแก
เราครงรักกันไม่ได้
เท่านี้เสียงขึ้นมานี่
เจ๊ เอาให้ที่ได้กินบาดนี่
พี่เกม
เอามาตั้งให้เบิ่งมันบ่อิ่มนี่โอ้ย
อร่อย
โอ้ยโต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  เอาล่ะกินบ่นี่ล่ะพ่อน้องไปเล่น
ถ้าน้องไปเลยถ้าน้องใต้เนี่ยน้องใต้
นั่น
น้องไส้ตัวแล้ว
ถ้าไปหาปลา
ไปกับน้องไปกับน้อง จกมาอีกเนี่ยพ่อ
โอ้ยกินเบิ่งสักพันเนี่ยสู
เอาโจด้วยครับ
กินเบิ้งก็ตอนนี้มันแสบปะที
ไปมากูเลยสิอิ่มเบิ่งเราเด้นี่
น่าได้กินหลายดิ
บ่หลายจนล่มขอร้อง
บ่แม่นมัน
เอาจานนี้กี่ได้
มันแล้วกินหลายแล้ว
หลังบอกกับเขาหลายอย่างว่าเป็น ค่ะ
เราบ่หูทำเราบ่หูทำไปกินมันหลายอย่าง
มึงว่าสิกินหยัง
แม่น
เอาเจ้าคือบ่ตาจีบ
กินขอก็พอขอตัวนี้บุญวาสนาเลยมานั่งกินขอกับยายแหลมตัวเด้อพ่อ
ยิ้มให้พี่น้อง
พอยังบ่
จานครับ
แม่เท่าไรเสีย
53ค่ะ
โอ้ย
พี่กายอย่ามาบอกเด้อข่อยให้เจะเบิ่งอีกเด้อ
ปีหนึงอ่ะมัน13ครบปีหนึง
ผ่านมาสามที่จังหวัด
ให้ไปเลยยกหนึง
จอดกินตั้งแต่เพราะว่ามากคนละขั้นมีอสมอว่าร
อบแรกกินเนื้อย่างเด้อบัดนี้
ก็ได้อยู่ไกลผู้สาวเห็นเนาะ
สั่งเนื้อย่างมา40ชุดสั่งมา20ชุดนั่นล่ะมัน1แถม1ก็ได้ว่า40
เดี๋ยวนี่แบบสุกจ้ะ
อืม
ตอนเราคิดว่า
บอกเลยเฮ้ยบอกนี่
โอ้ยทำด้วยสวยงามเด้อตอนรับ
บอที่แรกก็ได้กันเชื่อแต่ว่าสิพากันกินลาบกับก้อย
เอาเถอะน้อง
มันเป็นเส้นยังไงบุกก็จังจะได้กินลาบก้อยเนี่ย
กำลังคุณ
ไปโลดไปโลดมันว่าท่านเวลาเพิ่นหันดอก
ว่าจัว
ครับ
นั่งกินขอกันน้ำพอกันนี่เป็นบุญเป็นคุณเนี่ยแม่นั่งกินขอกันเล่า
ว้ายอยู่ว่ามันก็สุดยอดเจ้าขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เฮ็ดเอาบัง
รีบเป็นบ่
ไหนดีเนาะพอเนาะพอครับ
ยิ่งพอมาได้กันดีเถอะ
เอาเลย
บัดปันนี้เป็นทำยังไงไร
คนลืนความตัว
ยอดเลย
คนลืนความ
ลืม
ผู้เฒ่าสิคิดว่าเจ้าของเกิดก่อนจังซี่นะบ่ค่อยเชื่อฟังลูกเต้าดอก
จะมาแต่งกูว่าบ่
เออ
โอ้ยเห็นฝ่ามาก่อน
แล้วว่าทุกมือเนี่ยขึ้นห้างไม่ได้ลงหน้าลงหลังดีบ่ตะกี้ไหลดื่น
มันลงมาเขาได้จูงมาหมองอยู่
แหลมโกนหัวเลย
ลงมั่งบ่
ลงหมอง
เพิ่นว่าเพิ่นเหยียบฝ่ามาก่อนแต่ว่าท้ายเบิดปิดเบิดสุดหรอก
คอตูมเนี่ยมักลงรถตัวเมืองลงเวทีแล้วกลับมาบ่ได้
ขัวหัวแล้วนี่ขัวไว้จะเอา
อยู่นี่มันมีครูจินเข็ดกับตุ้ยครับนี่กับครูจินเขากับมานํกันครับ
ตุ้ยก็อยู่บ้านเดียวกันกับหนูตำบลเดียวกัน
เหรอ เดี๋ยววันที่จะไปสารคามก็ไปบ้านพี่โจเนี่ย
แล้วบ้านห่างกันก็ตุยแค่บ่กี่
ห่างกัน4 โลเองบ้านตุ้ยน่ะ
เอาบ่
ใกล้ๆกับบ้านหนูเลยติด
บ้านหยังแกอยู่บ้านใด
ก็อยู่บ้านหนองกรุง
น้องกรุงสวรรค์น่ะ
ติดกัน
เอาบ่โอ้ยก็บ่ฮู้จัก
สีแม่งท่านแกอยู่เหมือน
เอาแต่แม่เงี้ยแกกับตัวผ่านบ้านนายก่อนดิ
ใช่
แม่นแล้วแวะไปกินข้าวกัน
ก็สิไปแวะอันที่11นั่นล่ะ
ก็จะไปหันละก็จะไปเห็นซื้อ
เออ
ตัวกันละ
ไปนอนรีสอร์ทแถวนั้นล่ะซ้อมแล้วก็ได้
อืม
คือม่วนเนาะพี่น้อง
ทำนั่นแหละ
แต่งตัวบ่นี่ ได้แล้วแต่งตัวอยู่
ว้ายมืออาชีพดิ
น้อย มาแต่งออกไปอายคน
มืออาชีพ
เสียงข้างรอเนาะ
โอ้ยล่ำเพิ่นหมดแล้วนี่ละ ล่ำเพิ่นเตือนเสด็จ
เจ้าจ้าบ่มือแรกมีเจ้าจ้าลองบ่
มัดคู่
แถวจ้ะ
มีจืนกับสิมาครับยายจืนประมาณทุ่มแล้วฮ้อน มีจืนยายปวงมาฮ้อนแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวรอเอาเหล่าค่ะยายจืด
ครบเซต
แล้วจะแม็กกี้
เขาชอบกินเหล้า
เจ้าภาพได้เรื่อง
อีหยังมันก็กิน
เรื่องเมื่อกี้กับมากับอัน
มันไปว่าเศร้า
ใช่กูเรื่อง
เป็นเบาหวานใช่ไหมกัน
แต่นอนอยู่กับลูกมากิน
กินให้เก่า
นอนอยู่กับลูกมากิน
พี่จงไปทางงานไงทุกคน อันนี้บ้านพี่เข็ม
ต้มไก่แซ่บนะ
เกินจาก อำเภอเดินมา อำเภอ
ก็คือ
เอาขึ้น
กินซ้ำนี่แหละบอลมาเลยกินลาบแบบนี้
ทุกความมาฝากนะ
เบ้นอาหาร
บอกไฟนี่ครับ
เมื่อแรกนี่เขาก็จะ เริ่มสแตนบายประมาณทุ่มหนึ่งพี่น้อง
ยังสูงยังเรียนฮีโร่เว้ย
ตลกเพื่อนตลกเขาก็จะแต่งตัวเด้ เตรียมไปแล้ว หูแล้วบอกทั่วบอกเขาแล้วเครื่องเสียงก็บอกว่าหันนี่ ยังอยู่นั่น
ขันฟังอยู่
ไม่ใช่ที่เราบ่ฮู้ว่าเขากินอะไรใส่
โพสแล้วคืนนี้เจอนะ
ที่แรกนั่น ว่าสิไปอัน ลองคาราโอเกะกันซื่อๆคุยกันไปกันมาพี่โจว่าเอาอิเล็กโทรนมา
แล้วยกสุดมาผุน
ไล่ไปไล่มาแม่จืนกำลังสิมาผู้นั้นกำลัง
เอาสิบ่ได้ฟ้อนสิบ่แรง
มันบ่ธรรมดาตัวนี้สันดอก ก็เลยสั่งอัน สั่งนุชอันเอามานั่นมา เอาน้ำชามาให้ ทีมงานมาแล้ว เดี๋ยวสั่งเนื้อย่างมาให้ทีมคอตุ่มก้อนหน้าห้าน คือสิมวนไปแต่มื้อแรงอยู่เนาะ
บอกแพรลีไป
บอกแล้วบอกแพรลีแล้ว
ตลก สาวหน่อยครับอัน แสงทองฟินแลนด์มือเละมือนี้มือแรกพี่น้องทาเบิ้งโลด
ตลกรุ่นอันย่ายก็รุ่นหลาน
เออรุ่นลูกซะ รุ่นเหรียญซะ
รุ่นเหลน
สุดตรงน้ำเบิดไหมบ่ได้น้ำในสาไหมสีเดียวกันเลย
เป็นอีหยังที่แบบว่า นั่นขับตื่นเต้น
ฟ้า
หมอลำกับตื่นเต้นของทีมงานสาวน้อยเพชรบันแพงแสงทองฟินแลนด์ตื่นเต้นพี่น้อง มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะเป็นงานสร้างเลยสร้างส้นสร้างเลย
หอใหญ่เด้
บ่ธรรมดารอบนี้นะคะ
สิไปกูนหัว
แพรวพราวแสงทองไหลสดวันที่9 ตุลาเต็มวง วันที่ 12 ตุลา แสงทองฟินแลนด์ปะทะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอน
15,000
15,000
เริ่มต้นนะ15,000เริ่มต้นนะสตาร์ท
ย่างหน่อยย่างหน่อย
ไม่ใช่สุดนะเริ่มต้น
สิมา9,000คือยายแหลม9,500นี่
แล้วว่าอันซื้อเป็นไอ้กับน้องกันคือกันเท่ากัน
โอ้เป็นว่า
ไอ้ก็ได้ว่าไอ้กับน้องกัน
เนี่ยกับน้อง
เอ๋กับน้อง
แล้วก็เสียแบบนั้นแบบนี้
มันเอานี่ตามมาแล้วก็จะเอา
จะไหนแต่ไม่
ร้าน
โอเคพี่น้อง
นาริตะจังสิไปปะทะลำเพิ่น
คลิปนี้ก็ไปซ้ำนี้ฝากพี่น้องวันนี้จะได้ไลฟ์คลิปอยู่พี่น้องเดี๋ยวยังค่อยติดตามในช่อง YouTube นะจ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
12 ตอนนี้อยู่ในกลุ่มแปรพันแล้วนะครับคือว่า